สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Media Search เข้ามาดำเนินงานบำรุงรักษาระบบกล้องวงจรปิด MACCTV ภายในโรงงานแห่งหนึ่งครับ ที่นี่มีกล้องทั้งหมดกว่า 100 ตัว ติดตั้งอยู่ทั่วพื้นที่โรงงานเลยครับ รอบนี้เป็นการบำรุงรักษาตามแผนปีละ 3 ครั้ง เพื่อให้ระบบกล้องทุกจุดทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ ทีมช่างของเราได้ทำการทำความสะอาดหน้ากล้องทุกตัว ตรวจเช็คเลนส์จุดต่อ connector และความแน่นของตัวกล้อง อุดซิลิโคนตามขอบฐานกล้องเพื่อกันความชื้น ตรวจสอบสายสัญญาณไฟเบอร์ออปติก สายไฟ และสายแลน ตรวจเช็คสวิตช์ PoE อุปกรณ์จ่ายไฟกล้อง ตรวจเช็คเครื่องบันทึก และสถานะการบันทึกของฮาร์ดดิสก์ครับ หลังเสร็จงานเราจะจัดทำรายงานผลการตรวจเช็คอย่างละเอียด พร้อมแนบรูปภาพประกอบให้ลูกค้าด้วย การทำ MA กล้องวงจรปิดแบบนี้ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของกล้อง ลดปัญหาระบบล่ม และทำให้กล้องทุกตัวพร้อมใช้งานตลอดเวลาครับ ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการงานบำรุงรักษากล้องวงจรปิด MACCTV สามารถทักไลน์มาได้เลยที่ @cctvbangkok.com หรือโทร 0817004715 หรือ 02 888 3507-8 ครับ Media Search ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยที่มั่นใจได้ครับ